สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางอังกฤษนะครับผมประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับ ก็รอบแรกเนาะของแต่ละหุ้นอังกฤษรัสเซียเยอรมันก็เบาๆไปก่อนแล้วกันครับ วันนี้ดาวโจนส์หยุดนะครับ เจออีกทีพรุ่งนี้สำหรับดาวโจนส์ครับ วันนี้วันมาร์ตินลูเทอร์คิงนะครับของเขาหยุดนะครับสำหรับดาวโจนส์ก็มีให้เล่นสามนัดนะครับ ก็ลุ้นกันแล้วกันเนาะสำหรับท่านใดชอบแนวทางของผมครับ ไม่อยากพลาดกดติดตามกด subscribe ไว้ครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยเนาะฝากไว้ในใจเธอครับ อังกฤษวันนี้เด่นสุด เก้า ครับ วิ่งบนลูดล่าง หน้ามีหน้าโดนครับสำหรับ เก้า สามเก้า สี่สี่ ครับ สามเก้า สี่สี่ ห้าเก้าหกสี่ ครับ ห้าเก้าหกสี่ แล้วก็ แปดเก้าเก้าสี่ ครับ แปดเก้าเก้าสี่ ตั้งแต่มันอัปเดตเว็บไออัปเดตมามองไม่เห็นนาฬิกาเลย เลยไม่รู้ว่าตัวเองพูดไปกี่นาทีกี่วินาทีนะต้องมัวต้องไปกดดูใหม่ หน่วยโทษจริงๆหน่วยโทษจริงๆร้อยมาสี่ครับร้อยมาสี่ก็ประมาณนี้ครับสำหรับอังกฤษครับออกผล ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบหกนาทีโดยประมาณครับ ช่วงนี้ยังเป็นหน้าหนาวของเขาอยู่เนาะกว่าจะเริ่มนู่นน่าจะประมาณมีนาถึงจะเปิดปิดเร็วเปิดเร็วฮะใช่ครับน่าจะเป็นมีนานู่นเนี่ยอีกสองเดือนนะครับอีกสองเดือนครับก็ประมาณนี้สำหรับอังกฤษครับก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับรวยๆครับเดี๋ยวเจอกันที่เยอรมันครับสวัสดีครับผม